สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีเนาะค่ะเนาะเมื่อนี้กับมาเฮือนมาเฮือนออกจากเฮือนสวยในจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อ่าค่าเหตุหันเหตุนี้เราไม่ได้คลิปได้ขับอิหยังเลยมื้อนี้ก็ได้ไม่ได้สิออกมาตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี เมื่อคืนนี่ล่ะเรื่องกินข้าวกินน้ำหั่นล่ะ น้องบ่สบายคือให้กินข้าวเหนียวแซลมอน คือให้น้องกินน้ำเย็นแซลมอน ลูกข่อยเราบ่กินข้าวโจ๊กพี่น้องเอ้ย มาหน้าน่ะถ้าเรากินอันใดเราก็กินแต่อันนั้นถ้าข่อยเอาข้าวโจ๊กให้กินเราก็สิเอี้ยแล้วก็บ่กิน เออ ทำไมให้กินน้ำเย็นเขาก็บ่ให้กินแต่แต่ว่าลูกก็อยากก็จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะพี่น้องเนาะเมื่อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนก็ยังมีอาการคันอยู่ไข้น่ะเศร้าแล้ว เออเรายังคันโตเราอยู่ก็เลยบ่ได้เอาลูกไปโรงเรียนเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้มีหยังดอก เออ มื้ออื่นก็ไปปกติ พอเรื่องไข้น่ะเราเศร้าแล้วน้องมานาน่ะ เออแต่ว่าเรายังมีอาการคันตามนิ้วมือตามหยังหั้นนะพี่น้อง เออ บ่แม่นว่าเฮาอยากให้ลูกเฮากินดอกข้าวนอกข้าวเหนียวค่ะเออเราบ่กินข้าวต้มข้าวโจ๊กเขาก็เฮ็ดให้อยู่เราบ่กิน อ่า ข้าวต้มข้าวให้อย่างดีพวก เราว่าเอี้ยบ่กินเราอยากกินข้าวเหนียวน้องมะนาวนะ เราอยากกินข้าวเหนียวก็แกงหน่อไม้ก็จ้ำน้ำตำมะฮุ่งพุ่น อืม เราอยากกินแบบผู้ใหญ่ เออ น้ำเย็นแล้วก็กินมันก็บ่ได้เย็นปานใดดอกน้ำก็ได้พี่น้องเอ้ย อืม บ่ได้เย็นปานใดก็พอกินได้อยู่มันบ่หมายถึงว่าเย็นจัดอยู่ข่อยก็เบิ่งอยู่ เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นมีเจตนาว่าลูกบ่สบายให้ลูกกินน้ำเย็นนู่นนี่นั่นก็ทัก เฮ็ดหยังไปก็ผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย เออบางเทื่อเฮาก็เด็กน้อยเฮาบ่ฮู้ใจเขาดอกเขาอยากกินหยังเฮาก็ต้อง ตามที่เขาอยากน่ะก็คือเฮาน่ะพี่น้อง เออวิวทิวทัศน์ทางนี่เนาะ นี่เลี้ยวซ้ายทางนี้พ่อ ลงคลิปสวยในจักหน่อย มีเหตุการณ์ที่บ่คาดคิด เล็กๆน้อยๆที่ผิดพลาดเนาะพี่น้องมื้อนี้ ก็เลยลงคลิปช่วยว่าซั่นซะ วงในอาจจะรู้วงนอกไม่รู้ <laughs> วงในอาจจะรู้กันนะคะ อืม แต่บ่เป็นหยัง เมืองมุกดาหาร เอาพ่อใหญ่ใจสิพาเขาอพยพมือใดนี่ฮะ
นั่นแหละรอเสียค่าเทอมให้น้องมานาครบหมดก่อน
อ้าวยังค้างค่าเทอมเขาอยู่บ่
ค้างอยู่พันกว่าบาท
โอ้ย พันกว่าบาทว่าซั่น
เอาบ่ได้ตั๋วได้สองพันไปละสองพันสองพันห้าบ่ โอ้พ่อใหญ่เราจะไปตีกัน
เจ้าคือบ่จ่ายมันเบิดเจ้าคือยังไปค้าง
เอาเพิ่นให้ผ่อนได้เพิ่นสบายเนาะข้อยก็บ่มีเงิน แต่ข้อยมีเงินก็สิไปค้างเพิ่น
จ่ายมื้อใดบัดนี้
จ่ายก่อนปิดเทอม แต่ก็สิจ่ายเดือนหน้านี่ละ
เดือนหน้าพุ่นนะ
อืม
เอาน้ำข่อยไปจ่ายก่อนบ่ ข่อยมีอยู่ห้าร้อยให้ยืม
ก็ <laughs> เขาบ่ได้ซีเรียสค่าเทอมเขาเขาเจ้าให้ผ่อนผันได้ เว้าแบบนี้อย่าจะมาหาว่าขอทานออนไลน์แต่เราเว้าความจริงให้ฟัง เช้านี้ก็มีหมู่มาเล่นนำข่อย มีหมู่มาเล่นก็เลยมาสวยนะพี่น้องเขามาธุระเขามุกดาหารก็เลยแวะมากินข้าวนำ
เลยกินข้าวอยู่บ่ล่ะ
ได้กิน
กินกับหยัง
กินแล้วเขาก็เมีย ตำบักหุ่งปิ้งไก่สู่กันกินนั่งเว้ากันนี่แหละ
บอก
อืม
ข่อยคือเห็นเขาเอาเกิบมาฝากจะนำคูหนึ่งบ่เห็นเกิบแตะคูสีดำ
เออเขาเห็นข่อยใส่แล้วคู่เก่าแล้วก็เลยเอาวันคู่ใหม่มาให้ ถนนมันเป็นคลื่นเด้อพี่น้อง เลยเสียงดังเนี่ย
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจมองพี่น้อง
ถ้ามาเส้นนี้มันอุดมสมบูรณ์หรอก
ถ่ายธรรมชาตินี่สวยงามเลยพี่น้อง
อืม
อืม สวยงามตามท้องเรื่อง ข้อยก็จักสิเว้าหยังเนาะพี่น้องเอ้ย ข้อยก็ตอบเพิ่มนั่นแหละทำพี่น้องพิมพ์มาหั่นล่ะ บางคนก็ว่าเป็นแม่ภาษาอะไรเลี้ยงลูก รู้ว่าลูกป่วยกันนู่นนี่นั่นเดี๋ยวก็ ตอแหลว่าสั่นว่าซี่ เออก็เป็นคือเป็นหั่นแหละคือชาวบ้านเขาเป็นกันหั่นแหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ผิดมนุษย์มาหน้าแหละผู้ใดมาดีก็ดีนำผู้ใดมาไล่ก็ไล่กลับแค่นั้นแหละ ผู้ใดมาด่าก็ด่าคืน ผู้ใดมาเว้าดีเขาก็เว้าดีนำ เอฟ ซี ก็คือการคนคอมเมนต์มาถ้าบอกเขาดีๆเขาก็รับฟังอยู่เขาก็บ่แม่นคนที่เลวร้ายขนาดนั้นหรอกกินข้าวเนาะบ่ได้กินขี้ ถ้าเว้าบ่ดีเว้าบ่ม่วนนำก็เรื่องหยังล่ะเฮาสิไปเว้าม่วนนำมันล่ะ เออก็ต้องเข้าใจเฮาเด้ออันนี้ก็ได้ เออเขาคือสิออกห่วงเลยเนาะแถวนี้
เออ
แม่นบ่วะ เหลือง
มันก็เริ่ม เหลืองอะนะ ปลายเขาเหลืองเองเขาว่ามันห่วงหรอก
ๆมันสิแก่แล้วนะเขา
อืม
ดีมากค่ะด้วยดีนำพี่น้อง คนเฮามันสามารถมาดูถูกดูหมิ่นกันละห่วยมันก็บ่ได้แล้วเนาะ ข้อยเฮาบ่ดูถูกคนดอกข้อยดีใจนำคนแต่คนใดรวยก็ดีใจนำ
อืม
อืม ข้อยมันคนถูกพี่น้อง หาที่ซุกหัวนอนก็บ่มีตอนนี้ ลำบากแท้ๆจังสิเปลี่ยนถิ่นฐานไปเรื่อยๆแล้วมองได้อยู่แล้วมีความสุข มองได้อยู่แล้วมีสุขใจบ่มีอันอีหยังมารังควานใจเฮาก็อยู่ได้นานพี่น้อง ถ้าอยู่มองได้แล้วมีแต่แนวมารังควานใจเฮาก็อยู่บ่ได้นานเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจเฮา ค่อยกันนั่นแหละ สิพาพ่อใหญ่เพชรไปตายดาบหนาได้เป็นอะไรก็เป็น เออชีวิตคนเฮาชีวิตมีสิ้นแล้วก็ต้องดิ้นต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เพื่อตรงไหนที่มันนั่น แหล่งทำมาหากินที่เฮามีอยากมีกินเฮาก็ไป เฮามีชีวิตกันอยู่สามคนเนาะพี่น้อง อืม นั่นแหละ บักแดงน้อยเขาก็สิเอาไปนำ อืมถ้าเถื่อก็สิเอาไปผากไว้น้ำปุละ เอาไปน้ำปูแรมก่อนใดเขาที่เขาทางแล้วเขาก็จะสิมาเอามัน อืม จริงบักแดงน้อยมันก็เป็นอันมาที่คอยเก็บมาเลี้ยงอะไรพี่น้อง เออเนี่ยความสงสารมันนั่นแหละ เห็นมันก็อยากเลี้ยงมันพอมันเขาอยู่นำกันได้สิบกว่าปีแล้วก็เกิดความหักความผูกพันกับซ้ำลูกเนาะพี่น้องเนาะ เออ
เป็นหยังก็เป็นนำกันตายก็ตายนำกันเลย
เออ
เกิดซ้ำโลก คนเฮาอะที่เว้าพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากมาเล่นนำหมู่ข่อยมาดีมาหยังหมู่ข่อยก็ยินดีต้อนรับ
บอกแล้วเขาบ่มีหยังต้อนรับไผแล้วต่อไปนี่กับ ข่อยก็เว้าเลยต่อไปนี่ก็ได้
มาด่ามาป้อยกันนี่ก็
ถ้ามาด่ามาป้อยข่อยก็เศร้าโลด
ข้อยก็แล่นหนีเท่านั้น
แต่ผู้ใดสิมาหาข่อยคือตะกี้ก็ข่อยก็บ่ได้หยังต้อนรับดอกบ่แม่นเฮือนข่อย อือเขาบ่มีหยังต้อนรับทุกคนดอก อืม มีแต่ความจริงใจแหละพี่น้องฮักกันแพงกันก็ให้กำลังใจกันพอ เออ ข่อยก็สิฮักแต่คนที่เพิ่นเคยมา
ถ้าข่อยอยากคันข่อยสามารถควบคุมจิตใจคนอื่นได้นี่ข่อยก็อยากบอกว่า
เคยรู้จักกัน
อย่าเครียดอย่าอคติให้กันดอกอย่ามาผูกเขาเอิ้นว่าผูกหยังก็ผูกกรรมต่อกันดอก
ผูกกรรม
รู้จักปล่อยวาง
มาน้อย
ต่างคนต่างอยู่อย่ามาหาอาฆาตแค้นกันอย่ามาแค้นอย่ามา
เมื่อเช้านี้เจอคอมเมนต์มาขู่ข่อยระวังนะมึงไม่ได้ตายดีแน่วะสัน
หวัง บ่ดีต่อกัน จั่งซั้นล่ะเห็นบ่
คอมเมนต์มาขู่ข่อยมึงระวังตัวให้ดี
ถ้าสิมาอาฆาตแค้นอิหยังกัน
มึงบ่ได้ตายดีแน่ละคนแบบมึงน่ะอีต่างด้าว มึงอย่ามากลางในประเทศกูวะสัน
โอ้ยเนาะ
อีลาวต่างด้าวมึงอย่ามาเก่งกูคนไทยนะวะสัน มึงอย่ามาเก่งที่บ้านกูนะเพิ่นว่าได้ เพิ่นคอมเมนต์เพิ่นคอมเมนต์ อืม ขนาดเขาอยู่แต่เฮาได้นี่เฮาบ่ได้ยุ่งนะนี่
อืม
ข่อยคนบ่ดีนะแต่ข่อยก็บ่ได้ไปละลานใครถึงที่นะ ก็อยู่ของข่อยไปแบบนี้แหละพี่น้อง มีกินก็กินไปบ่มีแล้วก็แล้วอืม คนดีแบบมาหาคอมเมนต์ด่าคน มาหาเว้าเสือเขาครอบครัวเขากี่ทุกข์กี่ยากปั้นโตหาให้เขากินเนาะพี่น้อง หาให้เขากินก็ไม่ใช่ ยังมาเดือดร้อนอยู่ อีขี้ทุกข์ว่าสัน กูรวยกว่ามึงว่ะ <laughs> ว่าใหญ่เพชร มันคอมเมนต์มันว่ามันรวยกว่าเฮา
เออรวยก็เฮาก็อย่าดูถูกคนที่มัน
ก็ดีใจน้ำรวยกว่านั่น
ต่ำต้อยกว่า
อืม คนรวยนี่เขาต้องขี่รถนู่น เออ ระดับเบนซ์นู่น ราคาสิบล้านยี่สิบล้านนู่น มันถึงจะเหมาะสม เนาะพี่น้อง มันจะมาขี่รถคือข่อยแบบนี้ขี่รถคือข่อยเออคนธรรมดา พอได้ไปอันนั้น อืม ขี่คือข่อยรถธรรมดานี่บ่แพงเกินไปบ่ถูกเกินไป พอได้จับ ไปหนามาหลังได้สะดวกสบาย อืม เขาเอิ้นว่าคนจนคือข่อย คนรวยต้องขี่เบนซ์ อ่า ต้องขี่พุ่นแหละแลมโบกินี่พุ่น บ้านก็หลังละร้อยล้านพุ่น เขาต้องเรียกว่าคนรวย ใส่เสื้อผ้าก็ต้องแบรนด์เนมทั้งตัวนะคะพี่น้อง
ลุยบ่
กระเป๋า กระเป๋าก็ต้องกระเป๋าก็ต้องพายกระเป๋าแบบระดับแบบลุยวิตองเนาะอ่ากุชชี่เนาะ
ลุยวิ
อืม อาเมสนนรู้จักอยู่บ่ ข่อยคนจนนะข่อยก็ได้เห็นในโทรทัศน์เห็นดาราเขาดอกพี่น้อง เออซื้อบ้านในหลังหนึ่งกระเป๋าใบหนึ่งก็ได้ อืม คือข่อยเสยเอ้ยร้อยเก้าเก้า พอได้พายใส่กันเศษเหรียญข่อยเนาะ คนจนแน่ เอาล่ะพี่น้องซ้ำนี่ละเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิไปหากินข้าวกินน้ำต่อก่อนยังไม่ได้กินข้าวอยู่ได้ อ่าหมู่พวกมาเมื่อเช้าเนี่ยก็ให้เขากินเจ้าของก็ไม่ได้กินดอก อืมแต่งให้เขากินน่ะทอดไข่กับตำหุ่งเมื่อเช้านี่ตอนหับเพิ่นเพิ่นก็มีอันเกือบแตะมาให้มาฝากข่อย อืมขอบคุณเด้อเกือบแตะนั่น ไปละพี่น้อง